สีชมพูนะครับ ละครพื้นบ้านนะครับถ้าพูดถึงละครพื้นบ้านคุณนึกถึงละครเรื่องอะไรปลาบู่ทองครับละครหลังข่าวภาคค่ำแนวโรแมนติกคอมเมดี้คุณเป็นสาย comedy ไหมถ้าให้เลือกเล่นละคร comedy คุณอยากเล่นกับใครอยากเล่นกับยูโรพี่เบนครับสามภาษาแนวหน้าของช่อง เจ็ดHD comedy ก็นี่แหละครับสามคนเนี่ยอยู่ด้วยกันสนุกแน่นอนใบสุดท้ายนะครับละครเย็นเพลงประกอบละครเรื่องไหนที่ฟังแล้วติดหูมากที่สุดผมขอเลือกเป็นคุณชายตามระเบิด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  แซบแซบแซบ นัวนัวนัวมาช่วงมาชิมรสชาติตำระเบิดเป๊ะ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 เอาโขกให้ถึงใจแซบน้ำหูน้ำตาไหล I love I love
อืม ละครเย็นคุณชื่นชอบละครเย็นเรื่องไหนมากที่สุดขิงก็ลาข่าก็แรงค่ะ ละครหลังข่าวภาคค่ำละครดราม่าแบบไหนที่คุณอยากเล่นแบบกุหลาบเล่นไฟค่ะ เป็นแบบออกร้ายนิดนึงแต่ก็ไม่มากค่ะ ละครพื้นบ้านละครพื้นบ้านเรื่องแรกที่คุณดูตอนนั้นอายุเท่าไหร่โหถ้าจำความได้ก็ประมาณเจ็ดขวบค่ะเฮ้ยช่อง เจ็ดHD ดูตอนเจ็ดขวบขวานฟ้าหน้าดำ เห็นไหมล่ะ
ละครเย็นเพลงประกอบละครเรื่องไหนที่ฟังแล้วติดหูคุณมากที่สุดจกข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวจำจะมามันร้องไงวะ จำเบะจำเบะแซบและแซบหลายเพลงประกอบละครเรื่องคุณชายตำระเบิดครับละครพื้นบ้านถ้าพูดถึงละครพื้นบ้านคุณนึกถึงละครเรื่องอะไรสังทองครับดูตั้งแต่เด็กๆครับสังทองลูกแม่ ไม่ใช่เพลงละครหลังข่าวภาคค่ำแนวแอคชั่นถ้าพูดถึงเรื่องบู๊แอคชั่นคุณจะนึกถึงนักแสดงคนไหนในช่อง เจ็ดHD ถ้าเรื่องบู๊เรื่องแอคชั่น ก็ต้องผมแล้วล่ะถ้ายากๆผมทำได้หมดมีใครทำได้เหมือนผมหรือเปล่าโอ้โหโคตรเข่งเลย